สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับครูเวกแล้วนะคะ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์ชั้นป .4 นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ครูก็จะมาสอนเรื่องการจัดกลุ่มสิ่งมีชีวิตกันนะคะ ก่อนที่เราจะเริ่มเรียนเนี่ยเรามาลองทำกิจกรรมลองทำดูกันก่อนนะคะ จากกิจกรรมเนี่ยเขาจะมีภาพให้นักเรียนมา2ภาพใช่ไหมคะ นักเรียนนะคะดูว่าภาพที่1กับภาพที่2เนี่ยมันคืออะไรนะคะ จากนั้นก็จำแนกออกมาว่า ภาพทั้งสองภาพเนี่ยมันอยู่ในกลุ่มอะไรนะคะครูจะให้เวลาทำเนี่ยประมาณ2นาทีนะคะ จากนั้นนะคะเราก็มาเริ่มเรียนกันได้เลยค่ะ กลุ่มสิ่งมีชีวิตนะคะก็สามารถแบ่งออกได้เป็น3กลุ่มด้วยกันนะคะ ก็จะมีทั้งกลุ่มพืช กลุ่มสัตว์ แล้วก็กลุ่มที่ไม่ใช่ทั้งพืชแล้วก็สัตว์นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกลุ่มแรกกันเลย กลุ่มแรกนะคะคือกลุ่มพืชนะคะ กลุ่มพืชเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มสิ่งมีชีวิตนะคะที่สามารถสร้างอาหารได้เองนะคะ แล้วก็สามารถเคลื่อนไหวได้ แต่เคลื่อนที่ ด้วยตัวเองไม่ได้นะคะ นอกจากว่าจะมีคนนะคะ หรือว่าสัตว์ชนิดต่างๆนะคะ พาเขาเนี่ยไปอยู่ที่อื่นนะคะ นักเรียนก็จะรู้จักพืชกันดีเลยใช่ไหมคะ เพราะว่าพืชเนี่ยมีหลากหลายชนิดมากนะคะ เป็นพันๆชนิดเลยนะคะ วันนี้นะคะครูก็จะยกตัวอย่างมา ก็จะมีทานตะวันนะคะ เฟิร์นนะคะ แล้วก็ไผ่นะคะ และอีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นต้นมะเขือเทศนั่นเอง ต่อไปนะคะเป็นกลุ่มสัตว์นะคะ กลุ่มสัตว์เนี่ยก็จะเป็นกลุ่มสิ่งมีชีวิตนะคะที่ไม่สามารถสร้างอาหารได้เองนะคะ แล้วก็สามารถเคลื่อนไหวร่างกายได้ แล้วก็เคลื่อนที่ได้นะคะ แต่บางชนิดเนี่ยไม่สามารถเคลื่อนที่ได้นะคะ ที่บอกว่าไม่สามารถสร้างอาหารได้เองเนี่ยนะคะ ก็เพราะว่าสัตว์เนี่ยเป็นอะไรคะเป็นผู้ล่านั่นเองนะคะ เพราะว่าเป็นผู้ล่าจึงไม่สามารถสร้างอาหารเองได้ ครูก็จะยกตัวอย่างสัตว์มาทั้งหมด4ชนิดนะคะ ก็จะมี ช้าง ยีราฟนะคะ ปูนะคะ แล้วก็ดาวทะเลนั่นเอง ต่อไปนะคะเป็นกลุ่มที่ไม่ใช่ทั้งพืชแล้วก็สัตว์นะคะ กลุ่มนี้นะคะก็จะเป็นกลุ่มสิ่งมีชีวิตนะคะที่ไม่สามารถสร้างอาหารได้เองนะคะ สามารถเคลื่อนไหวร่างกายได้แล้วก็เคลื่อนที่ได้นะคะ แต่ว่าบางชนิดเนี่ยไม่สามารถเคลื่อนที่ได้นะคะ ยกตัวอย่างเช่นเห็ด บางคนอาจจะสงสัยว่าเห็ดเนี่ยใช่พืชหรือเปล่านะคะ แต่ที่จริงแล้วเนี่ยเห็ดเนี่ยจัดในกลุ่มที่บอกว่าไม่ใช่ทั้งพืชแล้วก็สัตว์นั่นเองนะคะ ต่อไปก็จะเป็นจุลินทรีย์นะคะ จุลินทรีย์ที่ครูยกตัวอย่างมาก็จะเป็นจุลินทรีย์แบบรูปร่างแบบทรงกระบอกนะคะ จุลินทรีย์เนี่ย จะไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่านะคะ นักเรียนเนี่ยจะต้อง ส่องกล้องจุลทรรศน์นะคะ ถึงจะมองเห็นนะคะ ต่อไปก็จะเป็น <coughs> ราในขนมปังนะคะ ราในขนมปังเนี่ยก็จะมีหน้าที่ทำอะไรคะ ย่อยสลายขนมปังนั่นเอง ต่อไปก็จะเป็นแบคทีเรีย แบคทีเรียเนี่ยก็ไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่านะคะ ถ้าจะมองเห็นได้เนี่ยก็ต้องส่องกล้องจุลทรรศน์นะคะ แล้วก็ ทั้งจุลินทรีย์แล้วก็แบคทีเรียเนี่ย แล้วก็ราเนี่ยเป็นสัตว์ที่มีขนาดเล็กนะคะ ไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่านะคะ เราจะต้องทำอะไรคะส่องกล้องจุลทรรศน์นะคะ เพื่อดู ต่อไปเป็นเกร็ดความรู้นิดหน่อยนะคะ เกร็ดความรู้ก็จะมีจุลินทรีย์นะคะ ก็จะเป็นเช่นเชื้อรา แบคทีเรีย ยีสต์นะคะ ก็คือสิ่งมีชีวิตพวกนี้นะคะ ก็จะเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีขนาดเล็กนะคะ ไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่านะคะ จุลินทรีย์พวกนี้ มีทั้งแบบมีประโยชน์แล้วก็ไม่มีประโยชน์นะคะ เช่นยีสต์เนี่ยยีสต์มีประโยชน์เพราะอะไร เขาก็จะนำยีสต์เนี่ยไปหมัก ให้เป็นนมเปรี้ยวนะคะ นมเปรี้ยวหรือยาคูที่เรากินกันทุกวันนั่นเอง ที่ไม่มีประโยชน์นี่ก็คือยกตัวอย่างเช่น เชื้อไวรัสโคโรนาใช่ไหมคะ ถ้ามันเข้าไปในร่างกายเราเนี่ยมันก็จะทำให้เราป่วยนะคะ แต่ถ้าลงปอดเนี่ยก็จะทำให้เราอะไรคะ เสียชีวิตได้เร็วขึ้นนะคะ ไม่ใช่ว่ามันจะ อะไรนะ ไม่มีประโยชน์ทั้งหมดเลยนะคะ แบบมีประโยชน์ก็มี แบบไม่มีประโยชน์ก็มีนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ครูก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้นะคะ ครูหวังว่านะคะ นักเรียนจะนำความรู้ที่ได้เนี่ยไปใช้ในการทำประกอบใบงานนะคะ แล้วก็ นำไป ใช้ในชีวิตประจำวันได้อีกด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ